สวัสดีครับ พี่ชื่อพี่จันนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาสอนเล่นแคนนะครับอ่าโน้ตตัวแรกนะครับ ตัวโดนะครับ นี่นะครับ ฟังเสียงนะครับ โน้ตโน้ตตัวที่สองนะครับ เลครับกดตัวนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นอย่างนี้นะครับ เลเล ต่อไปนะครับ มี ต่อไปก็ฟานะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ ต่อไปก็ซอนนะครับ แบบแบบนี้
นี่ไงไปไป อาจารย์คนนั้นน่ะหนูไม่รู้จักไงที่เก่งพาไปอะ
ต่อไปนะครับลา ลาจากตรงนี้นะครับ
อาจารย์คนที่สอนคอมอะ
นี่นะครับ
ป้าอ้อย ให้เด็กมาถ่าย
ต่อไปครับ ทีนะครับ นี่ แบบนี้ นี่นะครับ ครับจบแล้วครับ
เพลง
อ๋อ เล่นอ่ะอันนี้ก็จะมาลองเล่นเพลงเต้ยโขงให้ฟังนะครับ